สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาทำปุ๋ยพืชสดแบบง่ายๆ เอาแบบปลูกข้างบ้าน มีไม่กี่กระถางแต่ว่าเรามีใบผักสดอยู่ในบ้าน เราอยากจะทำปุ๋ยไว้ใช้มั่ง นะสลับกัน บางทีซื้ออย่างเดียวไม่ไหว แต่ว่าวัสดุเหลือใช้เป็นใบผักเนาะ เนี่ย ที่จริงป้ากิ๊กเก็บไว้เยอะมากจะทำแต่ว่าอันนี้เอามาทำให้ดูเป็นพิธีนะคะ แล้วตัวเองก็จะไปทำเยอะๆอีกต่างหาก เพราะว่าตัดกระถินลงไว้เยอะมากเลยค่ะ ป้ากิ๊กตัดกระถินกองไว้ แล้วก็อันนี้ใบถั่วเนี่ยกระถินอย่างเงี้ย พอดีป้ากิ๊กไปในเมืองมากะว่าจะหมักเยอะๆเหมือนกันแต่ไม่ทันละทำคลิปค่ำเกินไปก็เลยตัดมาแค่นี้ เนี่ยตัดลงเยอะมากเลยค่ะ เป็นครึ่งต้นเลยมั้งแล้วใบตัวนี้ก็คือใบถั่วค่ะ ถั่วเล็บหมี ล้นสวนเลยนะคะ ต้องทยอยเอาลงละคลึ้มไปหมดคลึ้มไปหมดจนผึ้งมาทำรังค่ะ มาทั้งขโยงและบินมาป้ากิ๊กไม่ว่ารถยนต์มาจอดหน้าบ้านที่ไหนได้ ผึ้งมาทำรังใต้ต้นมันเบอรี่ เพราะว่ามีใบถั่วเนี่ยคลุมอยู่ค่ะ เข้ามาอาศัย ตอนนี้ลูกเท่ากับมะพร้าวเนี่ยขนาดเนี้ย
รัง
รังผึ้งเข้ามาเกาะกันลูกขนาดเนี้ยวันเดียวนะคะ เกาะเย็นนั้นเช้าป้ากิ๊กมาดูนะขนาดนี้เลยเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่เนี่ยไม่กล้าเข้าไปเลยค่ะ ก็เลยใบเนี่ยเด็ดเอารอบนอกเขา ดกมากๆก็จะให้เบาบางลงไปมั่งเนาะ เสร็จแล้วก็จะเอามาทำปุ๋ยดีกว่าเอาไปทิ้งนะคะ เพราะว่าปุ๋ยพืชสดเนี่ยเราทำแล้วเอาไปใส่ผักกินใบผักจะงามมาก นะถ้าใครไม่มีปุ๋ยหรือว่ามีปุ๋ยอยู่ เอาปุ๋ยจากป้ากิ๊กไปเป็นพวกฮิวมัสนะ ปุ๋ยอินทรีย์แต่เราอยากเอาตัวนี้ใช้สลับไปด้วยเพราะว่าดีกว่าทิ้งไว้ ก็จะมาพา FC ทำเพราะตัวเองก็จะทำอยู่แล้วนะคะ อันดับแรกเนาะเรามาเตรียมของก็คือใบผักต่างๆเนี่ยถ้าสับได้ก็ยิ่งดีนะคะ สับสับสับที่จริงคนเขาทำบางคนกิ่งก้านอ่อนๆอะไรยาวๆก็ไม่ถึงกับอ่อนนะกลางแก่กลางอ่อนเขาก็สับเอาหมดค่ะเพราะเราจะหมักอย่างน้อย15วันขึ้นไปถึง1เดือนถ้า15วันไม่ร้อนเราก็ใช้ได้เลย แล้วอีกอย่างก็คือเราจะไม่ใช้ดินนะคะปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยพืชสด ส่วนผสมอีกอย่างก็คือจะเป็นแกลบดำนะคะแกลบดำก็มีสารอาหารธาตุอาหารอยู่ในนี้หลายอย่าง นะและแต่มี ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่มีน้อยแต่ก็ยังมีอยู่นะคะอันนี้ถ้าเป็นปุ๋ยนะพืชก็จะงามมาก เพราะว่าก็เป็นเปลือกข้าวเขาเอาไปเผาก็กลายเป็นแกลบดำเนาะ ตัวนี้แกลบตัวนี้ก็ใช้ได้ ถ้าใคร มีรำอ่อนนะคะก็จะยิ่งดีถ้าไม่มีรำอ่อนก็เอาแกลบตัวนี้ใช้ได้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะเอาแค่2ตัว3กับปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกก็คือ นี่ค่ะได้แค่3ตัวนี้ก็โอเคละ แต่ป้ากิ๊กมีตัวนี้ก็จะใส่ไปด้วยทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็ย่อยสลายก็กลายเป็นธาตุอาหารให้ผักของเรานั่นแหละเอาเราจะไม่พูดยืดยาวแล้วเนาะเราจะมาลงมือทำกันเลยป้ากิ๊กถ่ายคลิปค่ำทุกวันทุกวัน เอาเป็นว่า เป็นปุ๋ยชั้นหนึ่งกันแล้วกันเนาะที่มีไนโตรเจนเยอะเราก็จะใส่ที่จริงถ้ามีเยอะหลายชั้นทำเป็นชั้นๆสลับกันนะคะพอครบ4ชั้นเราก็เอามาเริ่มต้นใหม่แต่ป้ากิ๊กมีน้อยทำให้ดู เราก็จะใส่ไปหมดเลยใบไม้เนี่ยชั้นที่1นะคะ เนี่ยอันนี้ใบ ต้นแคค่ะ แคก็ใบเยอะมากๆแคต้นเดียวของป้ากิ๊กนั่นแหละอวดและอวดอีกค่ะอยู่ ในกระถาง12นิ้วดอกเพียบเลย ก็เลยไปเด็ดเอาใบเขาลงมาเอ้ยตอนนี้กินเพลินเลยค่ะเพลินมากๆเลย ไม่ต้องซื้อละ เนี่ย ใส่เข้าไปให้หมดเลยนะคะ อย่างรวดเร็ว
อันนี้
เนี่ย
ทำชั้นเดียวให้ดู
เราทำชั้นเดียวให้ดูแต่ถ้าใครจะทำหลายชั้นก็สลับไล่ขึ้นไปใหม่อันนี้ชั้นที่1นะคะ ชั้นที่2เราจะใส่ตัวไหนก่อนก็ได้ตัวนี้ก่อนหรือว่าจะเอาขี้วัวก่อนก็ได้นะคะ ได้หมด ที่จริงแล้วไม่ต้องถามว่าใส่มากใส่น้อยมีเยอะใส่เยอะมีน้อยใส่น้อยค่ะเนี่ย ที่จริงใส่ได้อีกเยอะเลย แต่ทำให้ดูเป็นพิธีนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาขี้วัวทีนี้ใส่เข้าไป ขี้วัวป่นใครมีเป็นก้อนก็ใส่ก้อนนะคะ ที่จริงเขาไม่ต้องใช้เยอะหรอกแต่เนื่องจากว่าป้ากิ๊กมีเยอะ คุณลุงปิดจมูกไว้นะ ไม่ได้ใส่ผ้า ก็จะใส่ไป มีน้อยก็ใส่น้อยนะคะ เพราะว่าขี้วัวเนี่ยธาตุอาหารที่มีไนโตรเจนก็จริงแต่ไม่เยอะ ไม่เยอะมีน้อย เขาก็พูดไปอย่างนั้นละมีไนโตรเจนในขี้วัวเพราะฉะนั้นใบกระถินใบถั่วเนี่ยเป็นการเสริมธาตุไนโตรเจนให้กับ ผสมกับขี้วัวเนี่ยก็จะมีธาตุไนโตรเจนเยอะมากๆนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้เราก็ใส่ลงไปเลย แกลบดำ เอาเป็นว่าใครมี2อย่างใส่2อย่าง ใครมีน้อยใส่น้อยมีมากใส่มากถ้ามีแต่ใบไม้ก็อาจจะ สลับกับขี้วัวนะคะแค่นี้ก็ได้นะ มีใบผักกับขี้วัวก็โอเค แต่ถ้ามี วัตถุดิบเยอะอย่างนี้ก็ใส่เข้าไป
อันนี้ถือว่า
เสร็จแล้วก็
เป็นหนึ่งชั้น
หนึ่งชั้นละถ้าจะทำอีกก็ใส่ใบไม้ใส่ขี้วัว ใส่แกลบ ใส่ตัวนี้สลับกันไป อันไหนก่อนอันไหน ขอให้วางผักลงไปก่อนเนาะแล้ว3ตัวนั้นก็สลับชั้นกัน สลับไปสลับมาก็ได้ใครไม่มีปัญหานะคะ เนี่ยน้ำที่จะรดเราก็อย่าลืมใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ น้ำส้มควันไม้ลงไปด้วย ใส่ก็กะเอาค่ะการทำปุ๋ย เนาะไม่มีอะไรตายตัวกะกะเอา พอเขาเป็นปุ๋ยให้เราใช้ก็โอเคละขอให้เขาย่อยสลายเนาะ ก็รดไปให้ทั่ว แต่ป้ากิ๊กก็คงรดแค่นี้แหละไม่รดเยอะแต่ถ้าเราเอาไปตั้งในสวนของเราก็รดเยอะได้แล้วลังโฟมอย่าลืมเจาะรูที่ก้นด้วยนะคะลืมบอกให้ดูเนาะเจาะ 2-3 รูพอละให้น้ำระบายออกไปน้ำไม่ขังไม่แฉะ นะถ้าเราไม่เจาะมันจะแฉะ แล้วก็ไม่ต้องเจาะเยอะเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาไปหาที่จริงก่อนทำต้องไปหาที่ตั้งเหมาะๆแล้วก็ไปทำแต่ป้ากิ๊กมันเข้าสวนแล้วมันมืดเนาะก็เลยทำให้ดูข้างนอก เดี๋ยวต้องยกเอาไปไว้หลบไว้ในร่มอย่าตากแดดนะคะเก็บไว้ในร่มแล้วก็หากระสอบมาคลุมไว้ ผ้าพลาสติกก็ได้ค่ะพลาสติกคลุมไว้ นะให้เขาเกิดความร้อนพอเขาเกิดความร้อนนะคะเขาก็จะย่อยสลาย นะจุลินทรีย์อะไรก็ไปช่วยย่อยสลาย ในขี้วัวนี่ก็มีจุลินทรีย์นะบางคนเขาไม่มีน้ำจุลินทรีย์ไม่มีอะไรใส่เขาก็หมักกับขี้วัวกับน้ำเปล่าก็ย่อยสลายได้แต่จะช้าหน่อย เพราะว่าในขี้วัวนะมีจุลินทรีย์ช่วยย่อยสลายได้ค่ะ
ทำกระสอบปิดแล้วไงทุกวัน
เสร็จแล้วเอากระสอบปิดไว้นะไม่ต้องรดน้ำทุกวันหรอก 3-4 วัน 5 วันเรามาเปิดดูถ้าเขามีความชื้นอยู่ก็ปิดไว้อย่างนั้นแหละเรารดครั้งแรกนี่ให้เยอะๆไว้เลยนะ แต่เรามาเปิดดูแล้วถ้ารู้สึกว่าแห้งเราก็เอาน้ำมารดให้เขาเอาใส่บัวก็ได้นะคะมารด ให้มีความชื้นแค่นั้นแหละถ้าไม่เกิดไม่มีความชื้นก็ไม่มีการย่อยสลายย่อยสลายไม่ได้นะคะ พอมีความชื้นนะก็เกิดการย่อยสลายเกิดความร้อนขึ้นในเนี้ยเขาก็จะย่อยสลายได้ พอครบ15วันนะคะให้มาเปิดดูแล้วก็ไปแย่ดูข้างในเนี้ย ถ้าไม่มีความร้อนก็เอาไปใช้ได้ใส่ผักงามมากๆนะ ดีกว่าเอาใบไม้ไปทิ้งนะคะใบผักใบอะไรก็ได้ได้ทุกอย่างแต่ว่าให้มีใบกระถินร่วมด้วยเพราะว่าใบกระถินนี่มีธาตุไนโตรเจนเยอะ
เดือนหนึ่งดีกว่า
ฮะ
เดือนหนึ่งดีกว่าจะได้ย่อยสลายหมด
ถ้าเราไม่ได้รีบใช้15วันแล้วก็แบ่งมาใช้นิดๆหน่อยๆได้อย่างเงี้ยเนาะก็หยิบมาตักมาใช้สักหน่อยแล้วก็ปิดไว้ นะถ้าถึงเดือนนะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะย่อยสลายได้ดีมากกลายเป็นปุ๋ยชั้นหนึ่งเลยเอาไปทำดูนะคะ ใบอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นใบพืชสดนะอันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยพืชสด นะคะไม่เอาใบไม้แห้งนะ
เลี้ยงให้มันเต็มรังเลยให้
ใส่ให้เต็มๆแล้วปิดไว้แต่ว่าป้ากิ๊กใส่เต็มเนี่ยจะยกไปไม่ไหวเนาะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะหาคนมาหามไปไว้ในร่ม
มีชั้นเดียว วันนี้ทำให้ดูชั้นเดียว
ทำชั้นเดียว ไม่ได้ทำหลายชั้น ไปเอากระสอบมาปิดไว้ ผ้าพลาสติกมาคลุมไว้ให้เกิดความร้อน ก็จะย่อยสลายได้ดีเนาะถ้าเราไม่ปิดนะเขาไม่เกิดความร้อนการย่อยสลายก็จะไม่ดีค่ะ จุลินทรีย์ทำงานไม่ดี โอเคนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มีใบผักเยอะๆรอบบ้านรอบเมือง แต่อย่าลืมว่าเอาใบกระถินมาร่วมด้วยนะ
แต่ไม่ต้องการความร้อนจากแดด
ใช่ความร้อนอบอ้าวให้เขาย่อยสลายในนี้ แต่ไม่ได้เอาความร้อนจากแดดแสงแดดไม่เอา คุณลุงเข้าใจดีนะ
บอกแฟนคลับไม่เข้าใจนะบอก
<laughs>
คุมให้มันละอุ
เดี๋ยวนี้คุณลุงชอบคุยด้วยแล้ว ก่อนนี้ไม่คุยเลยเนาะ อ้าวบอก FC ไปฟังเพลงคุณลุงหน่อยนะคะ ที่ไหนพ่อบอกมา ที่ไหนนะคะ
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่ค่อยไปเขียนหรอกก็จะให้เราเขียนมาบอก
<laughs> คุณลุงร้องเพลงเก่งนะ ไปดูวีซิงเอาวันหลังค่อยฟังกันแล้วกันวันนี้ยังไม่บอกว่า <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ จะค่ำแล้ว สวัสดีค่ะ